เรื่องราวของสาวตาบอดแสนสวยที่มีชายคนหนึ่งมาจีบ ซึ่งเขาเนี่ยก็คอยปกป้องดูแลเธออยู่ไม่ห่าง จนเธอนั้นทำได้เพียงจินตนาการว่าเขาเนี่ยคือชายที่สมบูรณ์แบบ จนกระทั่งวันหนึ่ง เธอได้ทำการรักษาตาจนกลับมามองเห็นอีกครั้ง และสิ่งแรกที่เธออยากเห็นที่สุด นั่นก็คือใบหน้าคนรักของเธอ แต่มันช่างตลกร้ายทว่าความจริงแล้วเนี่ยแฟนหนุ่มของเธอคนนี้กลับไม่ได้หล่อเหลาอย่างที่เธอคิด เขาจึงทำได้เพียงแอบรักเธออยู่ห่างๆ อย่างไม่กล้าให้พบใบหน้าสุดเซอร์ที่แท้จริง งานนี้หมอสันยังถึงกับส่ายหน้า ในภาพยนตร์เรื่อง THE BEAST AND THE BEAUTY หล่อน่ากลัวกับยายตัวน่ารัก แรกเรื่องมาเนี่ยเราจะได้เจอกับแฮจู ซึ่งเธอเนี่ยพิการทางสายตามาหลายปีแล้ว ในระหว่างที่เธอเนี่ยมองไม่เห็น ก็ได้มีชายที่ชื่อว่าดองกอนที่คอยดูแลเธอเป็นอย่างดี และแฮจูเนี่ยก็ถามกับเขาว่าภาพตรงหน้าเธอเนี่ยคือภาพอะไร ดองกอนเนี่ยก็โกหกว่ามันเป็นภาพวาดที่สวยงามมากๆ มันเลยทำให้แฮจูเนี่ยได้จินตนาการตามที่เขาเล่าทั้งหมด ตั้งแต่มีดองกอนเข้ามาในชีวิต เธอเนี่ยก็ไม่รู้สึกว่าตัวเองตาบอดอีกเลย โดยแฮจูเนี่ยเธอก็มีอาชีพเล่นเปียโนอยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งครับ หลังเลิกงานท่ามกลางสายฝน ดองกอนเนี่ยก็ได้มารับเธอกลับบ้าน ซึ่งในตอนนั้นแฮจูเนี่ยก็มีสายเข้า แต่พอเธอรับสายเนี่ยก็เงียบไปเลย ก่อนที่เธอเนี่ยจะสวมกอดแฟน และบอกว่ามีคนบริจาคดวงตาให้เธอแล้ว แต่ว่าดองกอนเนี่ยกลับเงียบสงัด จนไฟเนี่ยดับไปเลย เมื่อไฟมา เราเนี่ยก็จะได้เห็นใบหน้าที่แท้จริงของดองกอนครับ วันต่อมา ดองกอนเนี่ยก็เอาแต่ยืนเหม่อในที่ทำงาน ซึ่งเขานั้นก็มีอาชีพเป็นนักพากย์เสียงสัตว์ประหลาดครับจากนั้นจางซุกเพื่อนของเขาก็เข้ามาคุยด้วย แต่ดองกอนเนี่ยก็บอกว่าเขาเนี่ยกำลังเครียดเรื่องแฟนอยู่ และภาพเนี่ยก็ย้อนกลับไปในวันที่เขาเนี่ยได้เจอกับแฮจูครั้งแรก โดยแฮจูเนี่ยได้ขึ้นรถผิดคัน และคิดว่ารถของดองกอนเนี่ยคือรถแท็กซี่ มันเลยทำให้ดองกอนเนี่ยเริ่มตกหลุมรักเธอ หลังจากนั้นเขาเลยไปรับไปส่งทุกวัน และในวันที่เธอเนี่ยลืมมือถือไว้ ดองกอนเนี่ยก็เอามาคืนให้ แฮจูที่เห็นว่าเขาเนี่ยแสนดี เธอเลยใช้มือสัมผัสไปที่ใบหน้าของเขา แต่เขาเนี่ยก็กลัวว่าเธอเนี่ยจะจับโดนแผลเป็น เขาเลยปัดมือเธอมาที่ปากเขา แฮจูเนี่ยเลยเข้าใจผิด คิดว่าดองกอนเนี่ยจะจุ๊บมือเธอ จากนั้นเขาเลยนึกถึงใบหน้าอันหล่อเหลาของเพื่อนเก่าที่ชื่อว่าจุนฮา ดองกอนเนี่ยเลยฉวยโอกาสโกหกว่าเขาเนี่ยหน้าหล่อเหมือนเพื่อนนั่นเองและภาพเนี่ยก็ตัดมาที่ปัจจุบัน จางซุกเนี่ยก็บอกว่าดองกอนเนี่ยใฝ่สูง ดองกอนก็บอกเขาว่าแฮจูเนี่ยเห็นเขาเป็นฮีโร่เลยนะ ทั้งๆที่เขานั้นเนี่ยทำอะไรไม่ได้เรื่องเลย หลายวันต่อมาในวันที่แฮจูเนี่ยผ่าตัดตาเป็นที่เรียบร้อย และเมื่อเธอลืมตาขึ้นมา ก็ได้กลับมามองเห็นหน้าครอบครัวอีกครั้ง ดองกอนที่แอบอยู่ไกลๆเนี่ยก็ไม่กล้าปรากฏตัว แฮจูเลยถามว่าเขาเนี่ยใช่ดองกอนไหม และเขาเนี่ยก็ค่อยๆหันมาพอทุกคนเห็นหน้าเขาเนี่ยก็พากันตกใจ ซึ่งเขาเนี่ยก็ดัดเสียง และบอกว่าเขาเนี่ยชื่อว่าจางซุก เป็นเพื่อนของดองกอน เขาเลยรีบบอกว่าดองกอนเนี่ยติดธุระ เลยฝากเอาดอกไม้นี้มาให้เธอ จากนั้นเขาเนี่ยก็มานั่งอาย และนึกถึงหน้าแฮจูที่ถามว่าเขาเนี่ยคือใคร ในตอนนั้นแฮจูเนี่ยก็ได้โทรเข้ามาครับ และบอกกับเขาว่าเธอเนี่ยมองเห็นแล้ว แต่ดองกอนเนี่ยก็ทำเป็นว่ามีคลื่นแทรก แกล้งว่าไม่ได้ยินเธอพูด และพอวางสายไป ดองกอนเนี่ยก็ถึงกับอยากตายเลยครับ วันต่อมาดองกอนเนี่ยก็ถามจางซุกว่าเขาเนี่ยหน้าตาน่าเกลียดมากเลยใช่ไหมจางซุกเลยบอกว่าเห็นหน้าเขาแล้วเนี่ยอยากขี้แตกดองกอนเลยบอกเพื่อนว่าเขาเนี่ยไม่กล้าไปเจอแฮจูเลยจางซุกเลยเสนอครับว่าให้เขาเนี่ยโฉบไปมาให้แฮจูเนี่ยเห็นหน้าเขาบ่อยๆสิเพราะถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยจะมีคนหน้าตาดีๆมาสอยเธอไปแน่ๆฟังอย่างนั้นแล้วเนี่ยดองกอนก็รีบโทรหาแฮจูและเขาก็ลองถามว่าคนที่ส่งดอกไม้ให้น่ะหน้าตาเป็นยังไงแฮจูเนี่ยก็พูดมาในสายว่าคนคนนั้นน่ะหน้าตาอุบาทจนครอบครัวเธอเนี่ยตกใจแทบแย่มาเลยทำให้ดองกอนเนี่ยก็ต้องเล่นมุกเดิมทำเป็นคลื่นแทรกไม่ได้ยินอีกแล้ว วันต่อมาดองกอนเนี่ยก็ตัดสินใจเข้าไปปรึกษาหมอเลยครับเพราะเขาเนี่ยอยากทำศัลยกรรมขนาดหมอเนี่ยก็ยังบอกว่าทำไปเนี่ยก็ไม่มีอะไรดีขึ้นหรอกแค่ลบรอยแผลเป็นก็พอ ต่อมาแฮจูเนี่ยก็ได้โทรหาดองกอนไม่หยุดแต่ว่าเขาเนี่ยก็ไม่รับสายจนกว่าจะได้ลบรอยแผลเป็นที่หน้าไปก่อน ตัดมาวันที่แฮจูเนี่ยออกจากโรงพยาบาลเธอเนี่ยก็ได้แอบหนีแม่ขึ้นรถแท็กซี่ไปพอลงจากแท็กซี่เธอเนี่ยก็หลับตาและใช้ความรู้สึกโดยการเดินนับจำนวนก้าวเพื่อไปที่ห้องพักของดองกอนนั่นเองพอมาถึงเนี่ยเธอก็เห็นว่ามีรูปของเธอวางอยู่และในตอนนั้นดองกอนเนี่ยก็ออกมาจากห้องน้ำและเห็นเธอเข้าพอดีแฮจูเนี่ยเลยทักว่าเขาเนี่ยคือจางซุกเพื่อนของดองกอนใช่ไหมเขาเนี่ยก็เลยต้องโกหกว่าดองกอนเนี่ยไปพากย์เสียงที่ฮาวายแฮจูเนี่ยเลยร้องไห้บอกว่าดองกอนเนี่ยไม่ได้บอกอะไรเธอเลยก่อนเธอเนี่ยจะบอกลาและเอากรอบรูปของเธอกลับไปด้วย ต่อมาดองกอนเนี่ยก็ต้องเนียนแอบเอาโปสการ์ดจากฮาวายไปใส่ตู้จดหมายพอเธอได้เห็นการ์ดเนี่ยก็ดีใจและรีบให้น้องสาวเนี่ยอ่านให้เธอฟังแฮจูที่ตาบอดมานานแล้วเนี่ยก็ต้องหัดอ่านหัดเขียนใหม่หมดเลยและเธอเนี่ยก็พยายามเขียนจดหมายกลับไปหาดองกอน หลายวันต่อมาแฮจูเนี่ยก็ได้กลับมาเล่นเปียโนที่ร้านอาหารครับส่วนดองกอนเนี่ยก็ได้มาลบรอยแผลเป็นตามที่นัด กลับมาที่แฮจูเธอเนี่ยก็ได้เห็นชายคนหนึ่งยืนโบกมือข้างหน้าเธอเลยคิดว่าเขาเนี่ยคือดองกอนก่อนจะรีบวิ่งขึ้นรถไปแต่ที่จริงแล้วชายคนนี้เนี่ยยืนโบกมือให้เพื่อนของเขาต่างหากและชายคนนี้เนี่ยก็คือจุนฮาเพื่อนสมัยเรียนของดองกอนนั่นเองจุนฮาเนี่ยก็ถามแฮจูว่าเธอเนี่ยคือใครแต่ยังไม่ทันได้คำตอบเขาเนี่ยก็ต้องรีบขับรถตามจับพวกแก๊งมังกรซะก่อนมันเลยทำให้แฮจูเนี่ยต้องขึ้นรถตำรวจไปจับคนร้ายกับเขาหลังจากจับคนร้ายเสร็จแฮจูเนี่ยก็บอกว่าเธอเนี่ยหาทางกลับบ้านไม่ถูกจุนฮาเลยบอกว่าเดี๋ยวเขาเนี่ยจะไปส่งเธอเองพออยู่บนรถแฮจูเนี่ยก็เป็นแม่พระเช็ดแผลให้หนึ่งในแก๊งมังกรส่วนจุนฮาที่ใกล้ชิดเธอแค่ไม่กี่คืบก็เขินเลยครับ เมื่อมาถึงบ้านจุนฮาที่เห็นว่าเธอเนี่ยเชือกรองเท้าหลุดเลยจะก้มลงไปผูกให้มันเลยทำให้เธอเนี่ยยิ่งคิดว่าเขาเนี่ยเหมือนดองกรเข้าไปอีกจุนฮาที่เห็นเนี่ยเลยถามว่าหน้าเขาเนี่ยเหมือนแฟนที่ตายไปแล้วหรือไงเธอเลยบอกว่าให้เขาเนี่ยเลิกผูกเชือกรองเท้าแต่ว่าเขาเนี่ยก็รั้นจะผูกให้เสร็จจนหัวเนี่ยไปมุดกระโปรงเธอเขาและแม่กับน้องสาวเนี่ยก็ออกมาเห็นพอดี ในคืนนั้นแฮจูเนี่ยก็ได้เขียนจดหมายหาดองกรว่าเธอเนี่ยเจอผู้ชายคนหนึ่งที่เธอเนี่ยคิดว่าเหมือนเขา วันต่อมาจุนฮาเนี่ยก็มาหาแฮจูและดึงมือเธอขึ้นรถไปแต่ในตอนนั้นดองกอนเนี่ยก็ได้มาเห็นทั้งคู่พอดีจนเขาเนี่ยก็ได้ตามมาเห็นว่าจุนฮาเนี่ยพาเธอมาดูหนังด้วยกันและเขาที่โมโหเนี่ยก็พึมพำเป็นประโยคเดียวกันกับคนข้างๆเลยครับ มาที่ร้านอาหารจุนฮาเนี่ยก็บอกว่าจะยอมเป็นแฟนเธอจนกว่าแฟนตัวจริงของเธอเนี่ยจะมาส่วนดองกอนกับชายคนเดิมเนี่ยก็ตามมาดูอยู่ไม่ห่าง ต่อมาดองกอนเนี่ยก็มาซุ่มอยู่หน้าบ้านของแฮจูชายคนเดิมเนี่ยก็เลยแนะนำตัวว่าเขาเนี่ยชื่อว่าโดซิกอยู่แก๊งมังกรจากนั้นโดซิกเนี่ยก็ผลักดองกรเพื่อให้เขาเนี่ยจัดการจุนฮาคนเดียวและเมื่อจุนฮาเดินมาใกล้ๆเขาเนี่ยก็จำดองกรเพื่อนเก่าได้ วันต่อมาจุนฮาเนี่ยก็ยังมาตื้อแฮจูไม่เลิกแฮจูที่รำคาญเนี่ยก็ตะโกนขอความช่วยเหลือเพื่อให้จุนฮาเนี่ยเลิกยุ่งกับเธอมาที่ดองกรพอหมอเนี่ยได้ตรวจแผลก็ปรากฏว่าขนคิ้วเขาเนี่ย เขาเลยเขียนการ์ดส่งมาให้แฮจูว่าเขาเนี่ยต้องอยู่ฮาวายต่อสักพักแฮจูที่คิดถึงเขามากเนี่ยเธอก็ไปที่ต่างๆที่ดองกอนเนี่ยเคยพาเธอไปเธอก็ได้คิดในใจว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนเพื่อนที่ดีที่สุดของเธอหายไป ระหว่างที่ฝนกำลังตกแฮจูเนี่ยก็ยืนหลับตาและยื่นมือออกไปและพอลืมตาขึ้นมาเธอเนี่ยก็เห็นว่าจุนฮายืนอยู่ตรงหน้ามันเลยทำให้เธอเนี่ยร้องไห้ที่เขาเนี่ยไม่ใช่ดองกอนส่วนดองกอนที่เฝ้าดูอยู่เนี่ยก็เจ็บใจยิ่งกว่าเดิมโดซิกเนี่ยก็เลยยื่นอุปกรณ์และบอกให้กำจัดจุนฮาซะเลยสิ เมื่อแฮจูเนี่ยมาถึงบ้านจุนฮาเนี่ยก็เหมือนจะสารภาพรักกับเธอดองกอนที่ดูอยู่เนี่ยก็ยิ่งโมโหเลยจับโดซิกใส่รถเข็นและก็ใส่ให้มันไหลไปชนจุนฮาจุนฮาที่เห็นรถเข็นพุ่งมาเลยรีบคว้าตัวแฮจูไว้จนเธอเนี่ยล้มลงไปนอนบนตัวเขาพอปล่อยมือเธอเนี่ยก็จูจุ๊บกับจุนฮาเต็มๆเขาเนี่ยก็ดีใจใหญ่เลยส่วนดองกอนเนี่ยก็แทบคลั่ง ต่อมาดองกอนเนี่ยก็ได้มาดักรอจุนฮาเพื่อไม่ให้เขาเนี่ยเจอแฮจูแต่วันนั้นดองกอนเนี่ยก็ไปไม่ทันจุนฮาเนี่ยเลยเข้าไปในร้านได้สำเร็จเมื่อจุนฮาได้เห็นหน้าแฮจูเขาเนี่ยก็โบกมือให้เธอไม่หยุดจนนักร้องเนี่ยคิดว่าเขาอยากร้องเพลงเลยเดินลงมาหาแต่พอจุนฮาเนี่ยเปล่งเสียงออกไปมันเนี่ยก็เพี้ยนซะเหลือเกินและแฮจูเนี่ยก็แก้หน้าด้วยการเล่นเปียโนให้จุนฮาร้องนั่นเองโดซิกที่เห็นเนี่ยก็รีบโทรรายงานดองกอนและเขาเนี่ยก็ยื่นขวดให้ดองกอนเนี่ยปาใส่จุนฮาแต่ในตอนนั้นไฟในร้านเนี่ยก็ดับและคนที่โดนขวดเนี่ยก็กลายเป็นแฮจูเฉยเลย ตัดมาที่โรงพยาบาลดองกอนเนี่ยก็มาดูอาการของเธอเธอเนี่ยก็มองไม่ค่อยชัดเลยถามว่าเขาเนี่ยใช่ดองกอนหรือเปล่าดองกอนที่กำลังจะยื่นมือไปจับเธอก็ต้องรีบหลบเพราะจุนฮาเนี่ยกำลังเดินเข้ามานั่นเองและเขาเนี่ยก็กลายเป็นพระเอกขี่ม้าขาวมาปลอบแฮจูไว้แถมเขาเนี่ยยังนอนเฝ้าเธอจนเช้าอีกด้วยพอแฮจูตื่นขึ้นมาเธอเนี่ยก็ชมจุนฮาว่าเขาเนี่ยดีกับเธอมาก ตัดมาที่ดองกอนเขาเนี่ยก็มาโวยวายกับหมอที่ขนคิ้วเขาเนี่ยไม่ขึ้นสักทีหมอเลยให้เงินชดเชยเพราะช่วยอะไรเขาไม่ได้เลย มาที่จุนฮาเขาเนี่ยก็ได้ถามว่าแฟนของแฮจูเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงเธอเลยเล่าว่าแฟนของเธอเนี่ยคำรามเหมือนกับสัตว์ประหลาดเก่งมากจุนฮาเลยบอกว่าถ้าคำรามได้ดีกว่าเนี่ยเขาจะชนะใจเธอได้ไหมและระหว่างที่จุนฮาเนี่ยกำลังคำรามแฮจูเนี่ยก็กลับร้องไห้ออกมาส่วนดองกอนที่เห็นเนี่ยก็รู้สึกท้อแท้จนเดินหมดแรงไปเลย ต่อมาแฮจูเนี่ยก็ดีใจจนร้องไห้ที่ดองกอนเนี่ยโทรหาเธอแต่ว่าดองกอนเนี่ยกลับบอกว่าเขาเนี่ยจะไม่กลับไปหาเธออีกแล้วเพราะที่ฮาวายเนี่ยมีสาวๆให้เลือกเพียบเลยพอวางสายเธอเนี่ยก็โมโหและบอกว่าเธอเนี่ยจะไปฮาวายเดี๋ยวนี้เลย จากนั้นดองกอนเนี่ยก็มาดักรอจุนฮาก่อนจะถามว่าเขาเนี่ยจีบสาวติดหรือยังเขาเลยเล่าว่าเขาเนี่ยไม่เคยชนะใจแฮจูได้เลยดองกอนที่ฟังอย่างนั้นเนี่ยเลยบอกว่าให้คอยเอาใจใส่เธอสักวันเนี่ยเธอจะรับรักนายเองก่อนจะบอกให้เพื่อนเนี่ยไปดูแลแฮจูให้ดี ต่อมาดองกอนเนี่ยก็ได้บอกกับจังซุกว่าเขาเนี่ยจะไปฮาวายในตอนนั้นก็มีคนมาเรียกจังซุกบอกว่ามีคนมาถามหาพอดองกอนเนี่ยลงไปข้างล่างเขาเนี่ยก็เดินสวนกับแฮจูไปมาและเธอเนี่ยก็เห็นว่าที่ทำงานของดองกอนเนี่ยมีการ์ดฮาวายขายเต็มไปหมดจากนั้นจังซุกเนี่ยก็เข้ามาถามว่าเธอเนี่ยมาหาเขาหรือเปล่าเท่านั้นแหละแฮจูเนี่ยก็ถึงกับทรุดก่อนจะนึกหน้าของดองกอนขึ้นมา ต่อมาทั้งสองเนี่ยก็มานั่งคุยกันแฮจูเลยจับมือเขามาใกล้ๆหน้าเธอแต่ดองกอนเนี่ยกลับรีบดึงมือออกไม่นานจุนฮาเนี่ยก็มาที่นี่ดองกอนเนี่ยก็รีบหลบเพื่อนจุนฮาเนี่ยเลยทักเขาและรีบแนะนำเพื่อนให้รู้จักกับแฮจูดองกอนเนี่ยเลยแกล้งทักทายเธอและรีบเดินหนีออกมาแฮจูที่ทนไม่ไหวเนี่ยเลยลุกขึ้นไปตบและตีเขาไม่หยุดเธอเนี่ยก็ร้องไห้และบอกว่าดองกรของเธอเนี่ยต้องรักษาคำพูดว่าเขาเนี่ยจะกลับมาหาเธอจุนฮาเนี่ยเลยงงว่าทั้งสองคนเนี่ยรู้จักกันมาก่อนได้ยังไงและแฮจูเนี่ยก็พูดว่าดองกรเนี่ยไม่ใช่คนขี้แพ้และเอาแต่หลบแบบนี้ระหว่างที่แฮจูเนี่ยกำลังเดินกลับไปดองกรเนี่ยก็เรียกเธอไว้ก่อนจะบอกกับเธอว่าสุขสันต์วันเกิดนะ หลายวันต่อมาจุนฮาเนี่ยก็เดินมาส่งแฮจูที่บ้านและเขาเนี่ยก็ได้เห็นว่าเธอเนี่ยออกมาดูตู้จดหมายเหมือนว่ารอใครเนี่ยส่งมา เช้าวันต่อมาจุนฮาเนี่ยก็ได้เอาจดหมายของแฮจูไปแต่พอเธอเนี่ยออกมาเห็นเขาเนี่ยก็กลับยื่นจดหมายให้เธอไม่หมดก่อนจะเอาจดหมายของเธอเนี่ยมาอ่านซึ่งมันเนี่ยก็คือจดหมายของแฮจูที่เขียนถึงดองกรในตอนนั้น ตัดมาที่แฮจูเธอเนี่ยก็ได้นอนมองกรอบรูปจนเธอเนี่ยได้เห็นว่าอีกฝั่งเนี่ยมันมีภาพของดองกรนั่นเองและมีข้อความเขียนว่าแฮจูสุดสวยกับดองกรสัตว์ประหลาด วันต่อมาจุนฮาเนี่ยก็ได้มาส่งแฮจูที่บ้านเช่นเคยก่อนที่เธอเนี่ยจะเข้าบ้านไปเขาเนี่ยก็ถามว่าทุกอย่างเนี่ยเรียบร้อยดีไหม ตัดมาที่ฮาวายดองกรเขาเนี่ยก็ได้รับจดหมายเก่าๆที่แฮจูเนี่ยเคยเขียนไว้จนเขาได้เจอกับจดหมายของจุนฮาที่เขียนมาหาเขาและดองกรเนี่ยก็รีบมาหาจุนฮาเพื่อถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับแฮจูจุนฮาเนี่ยก็บอกว่าเธอเนี่ยกำลังจะตาบอดอีกครั้งดองกรเนี่ยเลยถามว่าที่เขาเลิกกับเธอเนี่ยเพราะเธอตาบอดใช่ไหมจุนฮาเนี่ยก็บอกว่าเขาเนี่ยอยากก้าวหน้าเรื่องงานมากกว่าดองกรที่ได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็ยิ่งโมโห และบอกว่าเขาเนี่ยไม่สมควรได้รับความรักจากเธอเลย ต่อมาดองกอนเนี่ยก็ได้มาหาแฮจูที่ร้าน และถามว่าเธอเนี่ยมองเห็นเขาหรือเปล่า แต่ว่าแฮจูเนี่ยก็งง ก่อนจะมองไปที่จุนฮาที่นั่งส่งซิกอยู่ข้างล่าง ซึ่งเธอเนี่ยก็ไม่ได้ตาบอด แถมยังเนียนแกล้งทำเป็นตาบอด และทำเป็นจำเขาไม่ได้ แต่พอเห็นว่าดองกอนเนี่ยไม่ค่อยตื้อ เธอเนี่ยก็เลยแกล้งทำเป็นเจ็บตา ดองกอนเนี่ยเลยรีบเข้าไปดูเธอ และบอกว่าเขาเนี่ยคือแฟนเก่าเธอไง ก่อนจะทำเสียงสัตว์ประหลาดให้เธอฟัง แฮจูเนี่ยเลยถามว่าถ้าเธอมองเห็นเนี่ยเขาจะทิ้งเธอไปใช่ไหม เขาเลยรีบสารภาพว่าเขาเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะหนีเธอไป เธอเลยเอามือมาจับหน้าเขา แล้วถามว่าเป็นแผลเป็นนี่นานหรือยัง เขาเลยได้รู้ว่าแฮจูเนี่ยไม่ได้ตาบอดนี่นา จากนั้นเธอเนี่ยก็เข้ามาสวมกอดเขา และบอกว่าเธอเนี่ยคิดถึงเขามาก ดองกอนเนี่ยเลยถามว่าเธอเนี่ยมองหน้าตาเขาเป็นยังไง แฮจูเลยบอกว่าเขาเนี่ยคือสัตว์ประหลาดที่น่ารักที่สุดในโลก ก่อนจะจุ๊บเขาไปหนึ่งที ส่วนจุนฮาเนี่ยก็ได้กลายเป็นพระเอกขี่ม้าขาวสมใจ ในตอนนั้นโดซิกเนี่ยก็ได้เอามีดปลอมมาแทงเขา และบอกว่าคืนแฮจูให้เพื่อนเขาซะ จากนั้นจุนฮาเนี่ยก็รีบวิ่งตามไปจับเขา และภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ได้จบลงครับ ก็ได้จบกันไปอีกเรื่องนะครับกับหนังที่ผมได้นำมาสปอยในวันนี้ ซึ่งก็แน่นอนว่าความรักที่แท้จริงเนี่ยไม่ได้มองกันที่ภายนอกนะครับ และภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ได้สกอร์จาก IMDb ไป 6.6 ดาวด้วยกัน และหากว่าชอบเนี่ยก็เหมือนเดิมเลยนะครับ อย่าลืมกดลกตเพื่อเป็นกำลังใจให้กันก็พอ เจอกันใหม่เรื่องต่อไป สวัสดีครับ